สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สักคนนะจ้า
สบายดีพี่น้อง ท่านพี่น้องนะ แซ่บ
สบายดีพี่น้อง ป้าฮ้อนเอาแห้ง
เอาพัดลมบ่
เออเขาอยากว่าอยู่ฮะ
ไม่
ยาไปได้ก่อนเฮ้ยกินข้าวก่อน กระเทิดแล้ว อันนี้มาใส่
อยู่ในทงในนะ
ที่เพจไปเบิ่งช่องอ้นน้อยเด้อพี่น้อง
ก้อยปลานะสาวนี่ก็แซ่บแล้ว
แซ่บ มื้อนี้ซองหลังเฮือนเนี่ยเมนูปลา
ปลาไปตึกน้องแล้วเนาะ
บอกหน้าไม่หน้า บอกอุ้ม บอกโตดเนาะลง
แม่น คลิปกินเห็ดเบิ่งคลิปสาวอ้นน้อยเด้อพี่น้อง คลิปลงปลา เบิ่งคลิปพอวัน คลิปเบาโตด
ลุงเอ้ย ลุง กินข้าวลูก
คลิปกินและคลิปกาหน้าพี่น้อง
กับคลิปไม่น้อย คลิปไม่เท่าน้อย เอาแห้งเลย ไปแช่น้ำเลยเนาะคือคักเนาะ มันห้อนไข่อึ้งลึงอยู่แนวนี้เนาะแห้งห้อน เปิดน้ำใส่กระมังไงได้ลงไปแช่เนาะ คือคำทำไงใช่บ่ <laughs> ซื้อๆซะนะ
เจ็ดจีมาว่าไปสงกรานต์มาลินแล้วก็ซื้ออ่างใหญ่ๆมาซื้อแต่ละปี600,000มาซื้อ ลงในเป็นซิป
600,000
เขาซื้อตอนสงกรานต์แพงนะ
แบบเป็นอ่างเลยบ่
แต่ว่า เล่นได้หลายปีแล้วของเราค่ะ
แบบเป็นเล็กเลยคนทานเลยบ่
สูบลมยาสูบลมแล้วก็มันอันนั้น
กินข้าวลูกละ พุ่นพุ่นพุ่นต้องมีไข่ในถ้วยหน่อยอ่ะ ซื้อมา ในถ้วยแม่ตักหันพุ่นพุ่นถ้วยนั่น
คนนี้ก้อยบ่
นั่น
โอ้ย
อืม
แม่ไข่ปลาบ่
แม่แล้วลูก กูไปนั่งข้างพ่อกูข้างสาวอ้นกู ข้างสาวอ้นกูใกล้กับที่น้ำ นั่งลงลูกมัน โอ้คืองามแถวบ้าน
หอมช่วยโหลดหลานสาวก่อน
สบายดีป่าลุงนะแม่ลูก
สวัสดีปะลุง
สบายดีงามๆ
สวัสดีจ้าปะลุง
เออ
แม่เข่าเด้
ทำแบบนี้ก็ได้เยอะ จะกระปะไว้สุดท้ายข้าวมันละ ลูกปะจนมันละจะตกเลย เออต้องสักเลย
มันกินเบิดมื้อ มีสาวน้อยกันเลี้ยงผือ มันอิ่ม
มันจะกินพี่น้อง
ดูมือเดียว น้องลงอยู่กับ
หิวบ่ฮะ หิวปะเจ้า หิว
ก็เลิกเวียกมาผัด ลงหนอง
ลงน้องเลย
เออวานนะตักน้ำทีนะ เดือกมาลงหนองเลย พลาดโงนหินบ่เจ้า
นั่น
บอก
หลัง
มาพลาดโงนหินอีก
ต้มเลยบอก
มาตกเหืออีกบัดนี้ หงายตุ่มเลย
เรือหมื่นนี่แต่สีขาวเนาะ
อมปูดอมปูดนำขี้เป็ดขี้ไก่
เย็นแล้วเนาะ
เย็นเลย กันยามหนาวเป็นตะลงไทยเนี่ยมันอากาศร้อนพี่น้อง
ทางว่าแถยามหนาวค่อยจะไปลงน้ำ ก็หนาวเลยเนาะลูก
หนาว น้ำหนาว
คอยหา
หนาว
ลง
อิ่มแล้ว
สั่นสุดๆเลย
หนาวสั่นสุดๆเลย
เจ็บแตวคือลงน้ำ
เจ้าชาผมแล้วลูก
สระผม
ชาผมแล้ว โอ้ย ก็คอยตักแล้ว
ไม่เอา
เออเอาเข่าตักใส่ปากเอาเข่าใส่ปากมัน
เป็นแนวแซ่บๆหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยอิ่ม
ก้อยก็แซ่บ
เอื้อม เอื้อมเลย
ก็ไปกินอย่างวัน
ฮะป้าตุ๊ คอยกินเบิดมื้อคอยนั่งเบิ่งเจ้าอันควงแฮนะก็คอยก็นั่งกินอยู่แงบแงบแงบอยู่ ถั่วดิน แล้วก็อิหยัง
รีหอกาบ
กินอยู่บ่ได้ยาอยู่ ข้อยก็จนไข้อึกลืมเลยเด้นี่ จะไข้ลูก จะไข้กินข้าวเลยพี่น้อง จะไข้กินแนวของสิ่งของ ลืมเลย น้องลุงบ่เอายาให้กินก็ลืมเลยลูกเอ้ย เจ้าค่ะ บ่เอายาให้แม่กิน
ยามันท้อง
แม่ลืม
ที่แม่บอกลืม
เออ สดกินนั่นๆ ลูก แซ่บ
ไข่เหี้ย
ผักมาใส่นี่
นี่ผักบัวมากินมาสิ
มาคัดกินหัวผักบัวบ่
ตัวเข้ากันกับดีกับลาบ
นี่เห็นไหม หัวมันนี่ได้ บ่คืนบ่
เข้ากันเนาะ
เอาออกซะเฮ้ยเอ้ย <laughs> โพดแล้วพี่น้อง กระดักกระดอแล้ว เออ โพดแน่
เนี่ย
แว่นตาลูกเอ้ย เหน็บอยู่หั่นแหละ
คุยกันลองเบิ่งเนาะ ตัวนี้ก็เผ็ดคือกันครับ เผ็ดเลยเนาะ
คุยกันเบิ่ง ฮะ มือเป็นหยังอันนี้ ไปถือหยังอันนี้
ตะปูคอนตี
ได้ใจ
คือบ่หาแนวเคียนน่ะ
เศร้าแล้วพี่น้อง
เห็ดตะปูตอก คอนตีตอก นั่นแหละ เห็ดบ่ระวัง คืนบ่ โอ้ย อันนั้นกะกินไปแต่แซ่บนี่ก็ลูกเลย แม่เราเมื่อยนำดิ
จะห้ามหมักมันจะ
กินก็กิน นั่งกินดีๆ ลูก นั่งกินข้าวก็นั่งกินขะมักขะแมนนะก็อันจักแม่นเนี่ย นั่งดีๆ อย่าคันเท้า อย่ากระเท้า อย่าเฮ็ดแนวนี้ลูก อย่าเฮ็ดแนวนี้ นั่งแนวนี้ เออ
หมักแนวไหน
บ่ บ่เอา บ่เอา บ่ให้นั่งแนวนั้น
เขาเอิ้นคนขี้คร้านลูก
บ่ให้เฮ็ดแนวนั้น บ่เอา
เออ
นั่งกินดีๆ
งาม
มันสิเคยหัน อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
แซ่บจนบ่ปากบ่ติง แซ่บอีหลีพี่น้อง เป็นน้ำหิวข้าวเจ้า
เอามา
บ่ปาก
กะหน้าเพิ่นก็หิวข้าว
ไข่ปลา
มาแต่เฮ็ดงานก็ไปลงหนอง
อืม
ค่ำจึงได้กินข้าว นั่งดีๆเด้อ FC เบิ่งเจ้าอยู่เด้อ นั่งงามๆกินดีๆ มาค่ะแม่เนี่ยกินข้าว เออ เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกานาตาอ้นเด้อจ้า ลูกละ
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บายบายป้าลุงเลย